สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
วันนี้เราพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ชัยวรันตุนาค นายสัตวแพทย์เชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ กรมปศุสัตว์นะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณคุณและผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของกฎหมายนะคะ กฎหมายของคนเลี้ยงสัตว์ที่ต้องรู้เลย มีอันใดบ้าง เรื่องไหนบ้างคะคุณหมอ อันดับแรกเลยที่ต้อง ต้องรู้ค่ะ
ครับยังไงเดี๋ยวขอขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าในเรื่องของกฎหมายที่คนเลี้ยงสัตว์ต้องรู้เนี่ยที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่เอ่อเป็นกฎของการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับเพราะว่ามันจะมีคนบางส่วนที่เอ่อชอบนะครับคนบางส่วนที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายแรกก็คือเป็นเรื่องของกฎหมายอาญานะครับ
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายอาญาเนี่ย มาตราที่สำคัญก็คือมาตราสามเจ็ดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ได้บอกว่าเวลาที่เราเป็นเจ้าของสัตว์เนี่ยนะครับเราต้องควบคุมสัตว์ของเรา นะครับไม่ให้ไปทำอันตรายกับบุคคลอื่น
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าทรัพย์สินของคนอื่นอย่างนี้ฮะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
ผมได้ได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง อย่างเช่นสุนัขไปกัดไก่
อื
นะครับหรือว่าอาจจะไปกัดคนอย่างเงี้ยนะครับ
ม ค่ะ
อัน คือถ้าเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราก็ต้องควบคุมเขาแล้วก็ดูแลเขาไม่งั้นเนี่ยเราก็มีความผิดเพราะฉะนั้นต้องต้องขอเรียนนิดหนึ่งว่าถ้าใครนะครับเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ตามนะครับควรจะเลี้ยงแล้วก็ควรจะควบคุมไว้ในบ้านนะครับอย่างเช่นแต่ผมก็เคยเจอนะฮะ
ค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ได้รับการร้องเรียนจากนิติก็คือแมวเนี่ยนะฮะ เจ้าของไม่ได้เลี้ยงในบ้านเนี่ยนะครับก็ปล่อยออกไปนอกบ้านแล้วก็ไปข่วนเบาะรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อา
นะครับ
เขาก็รับความเสียหาย
ใช่เพราะว่าแมวเนี่ยชอบชอบข่วนไอ้เบาะมอเตอร์ไซค์มากครับมันเป็น
ค่ะ
เรื่องของการลับเล็บแล้วก็เป็นพฤติกรรมของเขานะครับเพราะฉะนั้นไปสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านซึ่งเขาก็สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายหรืออะไรได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเลี้ยงสัตว์นะครับต้องดูแลโดยเฉพาะถ้าเป็นสัตว์ดุนะฮะ
ค่ะ
พันธุ์ที่ดุๆเช่นร็อตไวเลอร์พันธุ์ที่อยู่ในข้อบังคับอะไรเงี้ยเนี่ยต้องดูแลให้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นได้ครับ
อืมค่ะ ค่ะ คือไม่มี จริงๆ ตรงที่ว่าทุกคนอะรักอะค่ะ รักกับสัตว์ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความรักคุณต้องไม่ไปละเมิดคนอื่นเขาด้วย
ครับ อ่าใช่ครับประมาณนั้น
ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกฎหมายอาญา ก็คือแจ้งความได้เลยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้เลยครับได้เลยครับแล้วก็
อืมค่ะ
อาจจะมีโทษในเรื่องของการปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ อืมเดี๋ยวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน
ครับผม
หนึ่ง เดือน หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ต้องระวังไว้
หรือทั้งจำทั้งปรับ
ใช่ครับ
อืม เขารู้ไหมว่าคนเลี้ยงว่าอันไหนคือสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คุณหมอเขามีคำจำกัดความไหมว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง
ครับที่จริงในการประกาศของ เทศบัญญัติของกทมเองนะครับก็ได้ประกาศไว้ว่าหมา
ค่ะ
ที่มีลักษณะพันธุ์ดังต่อไปนี้เนี่ย
อืม
เป็นหมาพันธุ์ดุ
อา
นะครับเช่น
ค่ะ
ร็อตไวเลอร์ซิล่าบาซิเลียโล
ค่ะ อา
พันธุ์
ค่ะ
อีกสักสามสี่ตัวผมจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อา ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนเลี้ยงสัตว์ต้องไปศึกษาดูเอาว่ามันมีพันธุ์ไหนบ้าง
รู้
เดี๋ยวเขาต้องรู้อยู่แล้วล่ะ คนที่เขาเลี้ยงสัตว์นี่เป็นสัตว์ที่ดุร้ายหรืออะไรต่างๆ ค่ะ
อันนี้ที่จริงก็นอกจากสัตว์ดุร้ายก็อย่างที่ที่หมอบอกนะครับในเรื่องของ สัตว์ปกติที่แหละแต่บางทีมันก็มีโอกาสที่จะไปทำร้ายสัตว์อื่นนะครับหรือว่ากัดคนก็ได้เหมือนกันนะครับเช่นหมาพันธุ์ทั่วไปหมาบ้านเนี่ยเขาก็ไปกัดไก่ได้เขาก็ไปกัดคนได้นี่ก็ระมัดระวัง
อืม อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อันนี้คือกฎหมายนะคะ ที่ ที่มันเกี่ยวข้องกับคนทั่วไป แล้วมันมีเรื่องของการกฎหมายควบคุมการเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ ตรงเนี้ยมันเป็นข้อบังคับของท้องถิ่นเหรอคะ คือแต่ละท้องถิ่นจะมีข้อบังคับที่เหมือนหรือมันแตกต่างกันคะ ระหว่างกรุงเทพกับทางเขตของอำเภอหรือว่าจังหวัด หรือก็คือใช้กฎหมายตัวเดียวกันหมดเลย
อ๋อครับผมในเรื่องของข้อบัญญัติของท้องถิ่นเนี่ยนะฮะในในปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มมีการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างเช่นของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ออก ของเทศบัญญัติในเรื่องของการควบคุมการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับก็มีการกำหนดจำนวนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของการจำกัดพื้นที่อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีบางเทศบาลนะครับ
อืม
ที่ออกข้อบัญญัติตัวนี้ซึ่งมันอาจจะต้องออกเพิ่มเติมจากกฎหมายที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในกรณีทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับการสาธารณสุขกันนะครับที่เขาเรียกว่าพรบ อาการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยในการควบคุมและก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดต่างๆนะครับหรือว่าในเรื่องของเสียงเช่น
ค่ะ ค่ะ
สุนัขข้างบ้านนะครับหรือว่าเราเลี้ยงสุนัขแล้วเนี่ยมันร้องโหยหวนนะครับมันเห่าทั้งคืนอย่างเงี้ยข้างบ้านนอนไม่อันนี้ก็คือใช้สามารถ
อืม ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่ของกทมหรือว่าเจ้าหน้าที่ของเทศบาลอบตเนี่ยสามารถใช้อำนาจตามพรบเนี่ยในการเข้าไปให้คำแนะนำ
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใช่ไปจับนะ <laughs> แต่ให้คำแนะนำว่าเอ๊ะทำยังไงมันหอนเพราะอะไรมันเจ็บปวดไหม
อื
มันจะเป็นสัตว์หรือเปล่านะครับหรือว่ามันได้รับความทุกข์ทรมานอะไรหรือเปล่า
ม ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องกลิ่นนะครับหรือว่าเรื่องของความสะอาดเนี่ยก็อย่างเช่นการเลี้ยงแล้วก็ให้สุนัขแมวเนี่ยออกไปนอกบ้าน นะครับแล้วก็ไปถือไป
ค่ะ
ตามที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ควรทำ
อืม
นะครับ
ค่ะ อืม คือถ้าฟังก็เหมือนกับแค่เตือนไหมคะ กฎหมายเหล่านี้เนี่ยค่ะ
เอ่ออยู่ที่ข้อข้อบัญญัติแล้วก็ความรุนแรงนะครับ สมมติว่าเอ่อยังไม่ได้บัญญัตินะครับพรบสาธารณสุขเนี่ยมันก็อาจครั้งแรกอาจจะไปเตือนก่อนให้ปรับปรุงก่อน
ค่ะ
นะปรับปรุงเสร็จปรับปรุงไม่ได้ก็ต้องมีการจับมีการปรับกันไปไปตาม
อืม อืมค่ะ
กระบวนการเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำความผิดครั้งแรกแล้วก็ไปจับกันเลยเนี่ยเดี๋ยวสังคมมันอาจจะอยู่กันลำบากกันนะครับยังไงก็ให้ปรับปรุงเพราะว่าบางบางเรื่องมันปรับปรุงได้ครับเช่นเรื่องเสียงเนี่ยเราก็ไปดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรหรือว่าการไปอือไปหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเข้ามาในบ้านของเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เพราะว่าถึงขั้นมีการทำร้ายกัน
นะฮะ
ฆ่ากันก็มีนะคะ จากเรื่องของสัตว์เลี้ยงเนี่ยในที่ผ่าน
ใช่
ๆ มา นี่ค่ะ
ใช่ฮะคุณ
เล็กน้อยของบางคนอาจจะไม่ใช่เล็กน้อยของสำหรับบางคน
คุณคุณ ใช่ใช่ครับเพราะว่าโดยเฉพาะอุจจาระแมวหรือว่าฉี่แมวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันค่อนข้างเหม็นมากเพราะมันเป็นสัตว์กินเนื้อนะ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องเนี้ย เราเลี้ยงเองเรายังเหม็นเลยแล้วเราปล่อยไปนอกบ้านเนี่ยมันก็ไปไปสร้างความเสียหายกับบางบ้านได้อย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ก็คืออย่าไป
ระมัดระวังกันครับ
ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะนะคะ
เพราะฉะนั้น ขอแนะนำว่านะฮะถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยอยากให้เลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้วก็ มีที่อุจจาระปัสสาวะอยู่ในบ้านเรานะครับน้องแมวเนี่ยอาจจะไม่ยากเพราะว่าถ้าเรามีกระบะทราย
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าเรามีบ่อทรายให้เขาเนี่ยนั่นแหละน้องแมวชอบละ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ้านเราถ้าเป็นซีเมนต์หมดเลยเป็นพื้นกระเบื้องหมดเลยเนี่ยอันเนี้ยเราไม่มีกระบะทรายให้น้องแมวเนี่ยน้องแมวมีความจำเป็นที่ต้องไปปล่อยบ้านคนอื่นที่เขามีสวนนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นข้างบ้านผมเนี่ยทำสวนญี่ปุ่นนะฮะสรุปว่าน้องแมวเข้าไปเรียบร้อยเลย
อืม อ๋อ
เพราะเขาคิดว่าเป็นกระบะทรายให้เขาอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าบางบ้านก็ไม่ได้เลี้ยงแบบ
อ๋อ อา
ขังใช่ไหมอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แล้วคุณหมอจัดการยังไงกับ
นี่ก็ต้องช่วยกัน
กับสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้าน
ครับผม อะไรนะฮะ
แล้วมีการจัดการยังไงกับสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านคะเวลาเข้ามา
เอ่อ เขาก็เห็นเขาเขากันเป็นตะข่ายนะครับแต่คิดว่าไม่น่ากันได้เพราะว่าแมวเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันกระโดดได้มันไม่เหมือนสุนัขกันนะครับ
อืม
กระโดดข้ามหลังคาปีนตะข่ายทำอะไรได้หมด
อืม ๆค่ะ
ก็ไม่มั่นใจว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่าแต่ว่า
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของสัตว์ของตัวเองด้วย
อื
นะครับสังคมก็จะได้น่าอยู่และทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ
ม อืมแต่ปัญหาที่เกิดเพราะเขาไม่รับผิดชอบไงคะคุณหมอ มันถึงได้เกิด
<laughs> ครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือจริง ๆ ต้องออกกฎหมายออกมาให้มันเข้มข้นมาก ๆ จริง ๆ นะ เพื่อที่จะได้ดำเนินการกับคนที่แบบคิดแค่จะเลี้ยง แต่ไม่ได้ดูแล แล้วก็ควบคุม แล้วก็ส่งผลให้คนอื่นเขาได้รับผลกระทบ แล้วก็ความเดือดร้อน
ใช่ครับต้องจริงๆเรื่องนี้เป็นประเด็นมากในในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ อืม
เนื่องจากการเลี้ยงสัตว์เนี่ยสังคมมันอย่างหมู่บ้านจัดสรรหรือว่ามันใกล้ชิดกันไม่เหมือนก่อนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
หมาบ้านผมก็ไปไปบ้านอื่นแล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้านเราอะไรเงี้ย
อื ม ๆค่ะ
ซึ่งจริงแล้วสังคมเมืองมันจะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบของการเลี้ยงเพราะว่ามัน
ค่ะ
แยกกันเป็นบ้านๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็อยากฝากว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องของความคิดนิดนึงว่าเราจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อืม จริง อันนี้คืออยากบอกว่าไง ถ้าจะเลี้ยงสัตว์คุณต้องมีความรับผิดชอบมาก ๆ เพราะว่ามัน มันหมาย มันหมายถึงอย่างที่บอกอะ คือปัจจุบันมันไม่ใช่บอกว่าทุกคน มันที่ ที่ไม่ได้ทุกคนเกลียดสัตว์ เขาไม่ได้เกลียดในเรื่องของสัตว์ ดิฉันว่าทุกคนบนโลกใบเนี้ยรักสัตว์ แต่ที่ไม่โอเคก็คือการที่ไปละเมิด ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ละเมิดเข้าไปแล้วก็สร้างความเดือดร้อน แล้วก็ผลกระทบให้กับบ้านข้างเคียง หรือว่าเพื่อนบ้านมากกว่า
วันนี้อันนี้เป็นเป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะครับว่าพอจริงๆทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครเกลียดสัตว์นะฮะ
อืมใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นผลกระทบนี่แหละมันทำให้เรารู้สึกไม่โอเคใช่ไหมฮะอ๋อนี่เป็น่
อืม ใช
เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
อืม ค่ะ มันก็ต้องหาวิธีการในการที่จะจัดการให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ ให้ได้อย่างสงบสุขค่ะ
ครับ
แล้วมันมีกฎหมายเฉพาะใช่ไหมคะ เรื่องของสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยค่ะ
ก็คือในในเรื่องของกฎหมายตัวนี้เนี่ยก็คือกฎหมายเกี่ยวกับพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้านะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ซึ่งได้กำหนดให้สุนัขแล้วก็น้องแมวเนี่ยที่มีอายุประมาณสักสามเดือนขึ้นไปนะครับควรจะได้รับวัคซีนพิษสุนัขบ้าจริงๆถ้าเราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่ได้มีเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้านะครับมันก็จะมีโรคอาจจะไม่สมมติว่าถ้าเป็นแมวมีโรคไข้หัดแมวนะครับโรคมะเร็งเม็ดโลหิตนะครับโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบโรคไข้หัดหวัดแมวซึ่งจริงๆแต่ว่าโรคพวกนี้มันไม่ได้ถูกบังคับที่ต้องฉีดนะครับในสุนัขก็เหมือนกันก็จะมีโรคไข้หัดสุนัขโรคลำไส้อักเสบโรคตับอักเสบโรค
อืม ค่ะ ค่ะ
หลอดลมนะครับแต่ว่าที่กฎหมายบังคับเลยเนี่ยก็คือเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าที่แต่ว่ามันเป็นโรคที่ติดคนได้นะครับอย่างที่คุณปุญญนุชทราบว่า
ค่ะ
คนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยพอเป็นแล้วก็รักษาไม่หายตายทุกรายนะครับแล้วก็
อืม อือค่ะ
หลังๆได้ยินข่าวว่าไปกัดสัตว์เลี้ยงตัวอื่นด้วยเช่นกระบือหรือว่าโคด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเคยมีช้างด้วยนะครับที่พัทยาสมัย
อืม
ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะครับเป็นเคสแรกของประเทศไทยก็อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็เลยประกาศออกมาเป็นกฎหมายและทุกคนต้องทำแต่ว่า มันก็อย่างที่ว่าแหละฮะก็ไม่รู้ว่าใครจะไปจับใช่ไหมฮะเวลาที่เรา
อืม
หลีกเลี่ยงหรือเราไม่ทำการตรวจสอบพวกนี้มันไม่ได้แบบเข้มงวดขนาดนั้นนะครับยังไงก็ไหว้วานแล้วกันนะฮะคนที่เลี้ยงสัตว์นะครับทุกๆคนเลยที่ได้ฟังแล้วก็ได้ได้รับทราบเนี่ยควรจะพาน้องหมาน้องแมวไปรับการฉีดวัคซีนจริงๆแล้วไม่ต้องรอวัคซีนฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> สามารถพาไปที่คลินิก
คือคือพอ
วัดโรงพยาบาลสัตว์ได้ซึ่งปกติไม่ได้แพงมาก
พอฟังที่ทางคุณหมอบอกเนี่ย เท่ากับว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีกฎหมายอะไรในการที่จะมาบังคับเลยเหรอคะ ในส่วนของคนที่ต้องเลี้ยงสัตว์ คือไม่อยากจะใช้คำว่าบังคับ แต่มันเป็นกฎหมายที่ต้องรับผิดชอบ เพราะจริง ๆ ต้อง ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง อา อย่างทาง ทาง กทม. นี่ถือว่านำร่องแล้วล่ะ ที่จะต้องมีการจดทะเบียนเรื่องของสัตว์เลี้ยง
ครับครับ
แล้วก็มีข้อระบุอะไรต่าง
ครับ
ๆ ชัดเจน อย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสในการที่จะแบบเป็นมุมที่แบบสามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลยไหมคะ?
อันนี้ในในความคิดของผมเนี่ยผมก็อยากจะให้ทางเทศบาลนะครับอบตหรืออบทต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
ได้ทำ นะครับโมเดลของกทมเนี่ย
อืม
ลอกเขาไปเลยแล้วก็ไปใส่ในเทศบัญญัติของเราเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อนะครับมันก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นเลยของปัญหาทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของสัตว์จรเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันมาจากเรายังไม่มีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงเนี่ยฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าเราขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงได้มีความบ่งบอกความเป็นเจ้าของได้เมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
การสัตว์นะครับการไม่ฉีดวัคซีนมันก็จะลดน้อยลงทุกวันนี้เวลาเราไปเจอหมาข้างนอกเนี่ยเราไม่รู้มันเป็นหมาใครอะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ้าวแล้วเราก็ไม่รู้จะไปจับยังไงจับไปเขาก็ไปร้องเขาก็ไปว่ากันอีกอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาสังคมก็ไม่นั่นแต่ถ้ามันมี
ค่ะ อืม
สั่งไมโครชิปหรือว่ามันทำเครื่องหมายเนี่ย
ค่ะ
คุณแล้วว่าเนี่ยเป็นของคุณแท้ๆคุณต้องรับผิดชอบนะปล่อยออกมาเดินได้นะมาขี้มาเยี่ยวอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ทิ้งไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมก็ฝันเหมือนคุณปุญญนุชเลยฮะก็คืออยากให้ทางอบทเนี่ยทุกๆที่เลยเอา
อืม
นโยบายในเรื่องของการควบคุมสัตว์ของกทมเนี่ยไปออกข้อเทศบัญญัติของตัวเองเมื่อครบเมื่อไหร่ถูกทั้งประเทศเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าสถานการณ์ต่างน่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ คือจริง ๆ เราเห็นว่า อะ ในส่วนเรื่องของกฎหมายคุ้มครองสัตว์อะออกมาได้ ใช่ไหมคะ เรื่องของการ
อ่าครับ
การทำทารุณกรรมสัตว์ แล้วก็เรียกว่าบังคับใช้ทั่วประเทศ แล้วกฎหมายรุนแรงมาก แล้วมันมีกฎหมายควบคุมคนจากสัตว์บ้างไหมอะคะ?
<laughs> นี่แหละฮะก็ต้อง ต้องช่วยกันคิดแล้วก็ต้องต้องช่วยกันทำนะ
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม เพราะว่า หาว่าแบบอยู่ ๆ แบบหมาวิ่งมาหาเรา อย่างเนี้ย เราจะทำอะไรกับเขาได้บ้าง ถ้าเราทำร้ายเขารุนแรง อย่างทั้งที่แบบอาจจะเป็นพิษสุนัขบ้า อย่างเนี้ย เราอาจจะมีโทษในเรื่องของการถูกกฎหมายคุ้มครองสัตว์เข้ามา
อ๋อ
หรือหมากำลังจะวิ่งเข้ามากัดเรา อย่างเนี้ย เราต้องทำยังไง ยืนนิ่ง ๆ ให้เขาเข้ามากัด
คือคือจริงในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองสัตว์หรือว่าพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปีห้าสองพันห้าร้อยเจ็ดเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆเราสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับ
อืม
สมมตินะฮะ
อา ได้แค่ไหนค่ะ
สมมติว่าหมา หมาตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
วิ่งเข้ามากัดเราเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าเราเราเตะไปสักป้าบเนี่ยอันนี้เราไม่ผิดนะฮะแต่ว่าอย่าไปทำเกินกว่าเหตุเช่นเขาวิ่งมาอยู่ดีเราก็เอาไม้โต้มีดโต้ไปฟันเขาอะไรเงี้ยเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นในลักษณะของการป้องกันตัวเองที่สมกับเหตุ
อืม ค่ะ อืม อืม แล้วในมือ อา ค่ะ
นะครับสามารถใช้ได้ครับอย่าอย่าไปกลัวว่า
อา แล้วถ้าหากว่าเกิดใช้ ใช้ ใช้เท้าไปแล้ว มัน มันยัง มันยังพยายามจะกัดเราอยู่ แล้วในมือเรามีมีดอยู่
ใช้รุนแรงขึ้นไปได้ฮะ
อย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ อันนี้ อันนี้ถาม ค่ะ
ใช้ได้ครับได้ครับ
อืม คือต้อง
ที่ที่จริงในลักษณะการป้องกันตัวเองหรือป้องกันสัตว์ของเราเนี่ยสามารถทำได้เช่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อไป คือว่ามีมีสุนัขนะครับวิ่งเข้ามากัดหมาในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถจะทำอะไรก็ได้ที่ป้องกันสุนัขของเราในบ้านอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมค่ะ
ที่ ที่สมเหตุนะฮะอย่าไปเกินกฎเช่นไปตีเขาจนตาย
ค่ะ
หรือว่าสมมติว่าหมาตัวนั้นเนี่ยมันวิ่งมากัดคุณปุญญนุชวันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วคุณปุญญนุชก็ก็หลบได้
อืม
แล้วคุณปุญญนุชก็แค้น
อืม
แล้วฟันคุณปุญญนุชไปไล่ตีหมาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ได้นะ
อ้าว ไม่ได้สิคะ ถ้าจะทำก็ต้องทำเฉพาะหน้าสิคะ
ไม่ได้
กฎหมายก็คุ้มครองเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ต้องต้องป้องกันตัวนะ
ค่ะ ป้องกันตัวค่ะ
ไม่ใช่ นะแต่ก็โจรเข้าบ้านเราเห็นหน้ามันอีกสามวันเรายิงมันอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้
อืม ค่ะก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เราต้องทำ ตอนนั้น เพราะว่าหมาเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาก็ทำไปตามสัญชาตญาณหรืออะไรพวกนี้ถ้าเราป้องกันตอนหน้าเนี่ยโอเคแต่ถ้าเราไปทำทีหลังเนี่ยมันเหมือนเราไปแค้นไปอะไรนี่ทำทำกับหมากับสัตว์ไม่ได้นะครับวันนี้จะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอืม อืม ค่ะ
ดีเลย
เนี่ยมัน มันก็เลยเกิดปัญหาประเด็นทะเลาะวิวาทกันเนี่ยแหละค่ะ คือจริง ๆ เราจะเข้าใจเลยว่ากฎหมายคุ้มครองสัตว์นี่รุนแรงมาก มันก็จะดีในเฉพาะในเคสของบางคน ซึ่งก็บอกว่า อะ อาจจะเข้าใจที่ทำรุนแรงกับสัตว์
อืม
หรือว่าอะไรต่าง ๆ แต่เวลาที่เกิดคนเนี่ยถูกความรุนแรงจากสัตว์ที่เข้ามาทำร้าย เราสามารถที่จะลงโทษทางอาญากับคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงพวกนั้นได้ด้วยไหมคะ?
ได้ฮะตามมาตราสามเจ็ดเจ็ดที่ได้กล่าวไปตอนต้นนะ
อ๋อสามเจ็ดเจ็ด อืม
ใช่ใช่อ่าทุกคนต้องควบคุมสัตว์ไม่ไปทำร้ายใครเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
หมาที่มีเจ้าของเนี่ยฮะถ้าขึ้นทะเบียนจะรู้ใช่ไหมฮะ
โอ้โฮปรับไม่เกิน ค่ะ ค่ะ
ต้องบาด ใครพอมากัดเราปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายเลยได้หมดเลยครับ
อืม อืมค่ะแต่ว่าหลาย ๆ เคส อย่างเช่น สุนัขซึ่งพันธุ์ดุร้ายไปทำร้ายเด็กจนเด็กตาย อย่างเนี้ย คือถ้าหากว่าเจ้าของถูกแค่ระวางโทษจำคุกไม่เกิน
อืม
หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มันไม่ใช่นะคะ
เอ่อเนาะ <laughs> คือคือมัน
ก็ส่วนมากที่เห็นคือ อา มีเด็ก เด็ก เด็ก ๆ ใช่ไหมคะ ที่บอก อา เป็นกลุ่มเป้าหมายที่โดนทำร้ายด้วยสัตว์ที่มีความดุร้าย หรือว่าผู้สูงอายุ แล้วโทษของการที่จะต้องมาดำเนินการกับคนที่เป็นเจ้าของสัตว์พวกเนี้ย มันก็ต้องรุนแรงด้วยไหมมันต้องเป็นการเจตนา
คือ
หรือว่าอะไรแล้วล่ะ เพราะคุณเลี้ยงสัตว์แล้วคุณปล่อยสัตว์ ก็เท่ากับคุณเจตนาให้สัตว์ของคุณมาทำร้ายคน
ครับอันนี้คือโทษในลักษณะของที่เป็นโทษทางทางอาญานะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าโทษทางแพ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโทษละเมิด
อืม
ก็อาจจะต้องชดใช้สินไหมทดแทนให้กับผู้ได้รับความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาเรียกร้องคือว่า
อืม อืม
ไปกัดเด็กตายใช่ไหมฮะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่อาจจะเรียกร้องสักห้าล้านอย่างเงี้ยก็ต้องว่ากันไปก็ต้องไปพิจารณา
ค่ะ ค่ะ คือจริง ๆแล้วชีวิตคนมันไม่สามารถประเมินค่าได้เลยค่ะ
ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอก กำลังจะบอกให้คุณหมออะผลักดันให้มันมีมาตรการเหล่านี้ออกมาให้มันเข้มข้นมากขึ้น คนจะได้มีการรู้สึกรับผิดชอบมากขึ้นในการที่จะเลี้ยง แล้วก็ดูแลสัตว์ของตัวเองค่ะ ยิ่งเป็นพวกสัตว์ดุ ๆ หรืออะไรต่าง ๆ เหล่านี้ด้วยเนี่ยค่ะ เพราะว่าในเมื่อเราสามารถจะผลักดันในเรื่องของคุณ อ่า กฎหมายคุ้มครองสัตว์ออกมาได้ด้วยความที่มีบทโทษรุนแรงมาก ซึ่งอันนี้มันก็ดีอยู่แล้วล่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดกฎหมายที่จะมาคุ้มครองคน ซึ่งเจอคนเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่รุนแรงมาทำร้ายด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ <chuckles> ไม่อยาก
ได้ครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้ต้อง ต้องฝากคุณหมอเป็นคนผลักดัน เพราะคุณหมอเป็นทางด้านของผู้ซึ่งทำงานทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
พูดดีมากอะเป็นเป็นเหตุผลดีมากเลยนะว่า
อืม
เป็นเรื่องการคุ้มครองคนที่ได้รับความเสียหายจากสัตว์ก็ต้องต้องมีเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ เพราะว่าดูแล้วโทษมันต่างกัน
นะครับ
แล้วอย่างในปัจจุบันคนหลัง คนในยุคนี้เลี้ยงสัตว์แต่ละประเภท บางทีไอ้สัตว์ดุร้าย หรือว่าสัตว์แปลก ๆ อย่างเนี้ย มัน มัน มันน่ากังวลเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้นะ เรื่องของสัตว์เลี้ยงอะ
ครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะไปสืบค้นเพิ่มเติมนะว่ากฎหมายอะไรที่ที่ช่วยดูแลแต่ถ้าถ้าความเข้าใจของผมเนี่ยมันน่าจะมีในเรื่องของกฎหมายที่ที่คุ้มครองเราอยู่นะว่าผู้ใดมาทำความเสียหายกับเราหรืออะไรเงี้ยยังไงเดี๋ยวผมไปค้นทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสัตว์เนี่ย
ค่ะอืม ค่ะ อือค่ะ อืม นะคะ ค่ะ
มันก็น่าสนใจอยู่เพราะว่ามันมีสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของด้วย
จริง ค่ะอืม ใช่ เพราะมันเป็นการกระตุ้นให้คนที่เลี้ยงสัตว์มีความรับผิดชอบสูงมากขึ้นในการที่จะต้องดูแลควบคุมสัตว์ของตัวเองค่ะ
ครับผมครับผมก็ก็ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่ไหมคะ กฎหมายที่เกี่ยวกับสัตว์ควบคุม หรือว่าสัตว์ดุร้ายล่ะคะคุณหมอ มันมีอะไรยังไงบ้าง
ตอนตอนนี้เรากำลังจะออกเขาเขาเรียกว่าคล้ายๆประกาศ
มันมีใช่ไหมคะ?
นะครับเรื่องสัตว์ดุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกรมปศุสัตว์ก็ได้ทำเรียบร้อยแล้วกำลังจะนำเสนอขึ้นให้อธิบดีท่านหรือว่ารัฐมนตรีเนี่ยประกาศออกมาว่าเป็นเรื่องของสัตว์ดุเนี่ยมันจะต้องมีข้ออะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้กำลังจะออกไปสู่สังคมแล้วฮะ
อืม ค่ะ อา อืมค่ะ
อีกไม่ น่าจะนานไม่น่าจะเกินปีนี้
อืม ๆ เฮ้ย อันนี้ก็ดี
นะครับเราก็จะเห็นกฎ สำหรับการเลี้ยงสุนัข
ค่ะ ใช่
มานะครับ
ๆ อันเนี้ยดีค่ะ เพราะมันหมายถึงความปลอดภัยของทุกคนในสังคม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าสัตว์พวกนี้
อืมค่ะ
เวลามันเป็นเรื่องของ เรื่องของพฤติกรรมเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของอารมณ์ด้วย
อืม อืม ค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ คือยิ่งคนที่เลี้ยงสัตว์ประเภทนี้ต้องรับผิดชอบสูงมากขึ้น
ก็ถือว่า ครับ
มากขึ้นจริงๆจริง
เป็นคำแนะนำที่ดีมากนะครับ
มีคำถาม มีแมวข้างบ้านมาอยู่ที่บ้านจะต้องทำอย่างไรคะ?
รับเลี้ยงไปเลยฮะ
อืม อืม ถ้า ถ้ามีคำถามแบบนี้แปลว่าไม่โอเคกับการรับเลี้ยง
อืมใช่ไหมฮะมีแมวข้างบ้านอยู่
ค่ะ ใช่
มาอยู่แบบไหนครับมาอยู่อาศัยใช่ไหม
ไม่ เขา คนนี้เขาถามมา แล้วข้างนอกก็คีย์คำถามมาให้ แต่ดิฉันคิดอย่างหนึ่งนะว่า ถ้า ถ้าอย่างเนี้ยแปลว่าเขาก็คงจะไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันมีความสุขหรอก ถ้า ถ้าเขาสุขกับแฮปปีเขาคงไม่ถาม
คือ
แล้วอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ได้แน่
ครับคือ
ๆ เลย อย่างงั้นหรือเปล่า ถึงต้อง ต้องถามคุณหมอแล้วล่ะว่า คุณหมอมีวิธีการไหม ในการที่จะช่วย
คือคือต้องลงลงไปดูรายละเอียดว่ามามาอยู่ที่บ้าน
ค่ะ อา
มามาอยู่เพราะว่าเราให้อาหาร
อืม
นะครับเป็นคนใจดีอันนี้เราก็ต้องไม่ให้อาหารเขาก่อนอันดับแรกเพราะว่า
อ๋อ
สัตว์เนี่ยจะมาอยู่ที่ไหนก็ตามมันจะไปอยู่ที่มันมีอาหาร
แปลว่ารังสีของความใจดีอะอยู่ที่บ้านหลังนี้
นะครับ <laughs> ในข้อหนึ่งอันที่สองมีมีลักษณะที่ผมเคยแจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มีพื้นที่มาอึมาฉี่เช่นมีสนามหญ้ามีพื้นดินบ้านคนอื่นไม่มี
อืม อืมค่ะ
บ้านเรามี อันเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้พวกเนี้ยเข้ามาที่ที่เรา
ค่ะ
นะครับดังนั้นวิธีที่เราจะป้องกันก็คือเราสามารถไล่เขาได้ถ้าเราเห็น
อือฮึ
นะครับ ผมก็เคย search นะฮะเข้าไปในประเด็นนี้เพราะว่าบ้านผมก็โดนแมวข้างบ้านลุกรานเหมือนกันเขาก็บอกว่าสปริงเกอร์เวลาที่สัตว์เดินผ่านแล้วให้มันพ่นน้ำใส่ก็คืออย่าไปทำให้เขาถึงตายหรือว่าได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะ
อืม อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฎหมายเป็นว่าเราสามารถที่จะไล่เขาได้แล้วก็ตัดประเด็นนี้เรื่องอาหารเรื่องพื้นที่ที่จะมาอึมาฉี่หรือว่าถ้าเจอก็ต้องทำเสียงดังไล่เขาบ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะรู้เริ่มรู้แล้วว่าเราไม่ไม่โอเค
อืม อืม ค่ะ เออ
เออผมก็แปลกนะแมวมันก็มาที่บ้านผมแสดงว่าเขารู้ว่าเราเราชอบเรารักเขา
อืม เห็นไหมบ้านคุณหมอบ้านใจดีไง เขารู
แต่จริงๆเราไม่ชอบนะ
้ ค่ะ
มันมาแต่ฉี่บ้านเราแล้วเราเหม็นอ่ะเราไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอดูสิ
แต่เราก็
บ้าน บ้านไหนที่บ้านใจดีอะ ทั้งแมวทั้งหมาจะเข้ามา มาหา
ใช่ใช่ใช่ครับเราอาจจะต้องมีขอบเขตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมค่ะ อืม แต่ความใจดีก็จะใจดีตลอดเวลา
จะปลอดภัย
เชื่อเถอะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ ก็ต้องวกกลับไป มันต้องมีกฎหมายควบคุมคนเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่ครับอันนั้นเป็นอย่างแรกเลยคือต้องไม่ปล่อยก่อนปัญหาใช่ไหมฮะ
อืม อือค่ะ
ถ้าปัญหาก็คือถ้าเราไม่ปล่อยสัตว์ออกมาเนี่ยมันก็ไปทำความเสียหายกับคนอื่นไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสัตว์จรเนี่ยจริงๆมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะ
อืมค่ะ
ที่ต้องจัดการบริหารเรื่องสัตว์จรไม่ให้มีนะครับจะจับเข้าไปสู่สถานสงเคราะห์สัตว์หรือว่าไปจัดการยังไงก็แต่แต่แต่ว่าห้ามฆ่าเท่านั้นเองห้ามทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
ก็ เดี๋ยวคงต้องช่วยๆกันครับคุณปุญญนุชปัจจุบันมันก็เริ่มมีแนวคิดในเรื่องของการบริหารจัดการสัตว์จรจัดอยู่นะครับเป็นที่กทมกำลังเริ่มทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม คือสัตว์จรจัดอะ ตอนเนี้ยมันไม่ค่อยจะเห็นแล้วล่ะค่ะ จะเห็นก็คือบรรดาที่มีเจ้าของ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยอย่างงั้นหรือเปล่า
อ่า
อา ค่ะ
มันมันก็ทั้งสองนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นหน้าเซเว่นแอร์เย็นๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เป็นสุนัขจรแต่บางทีเจ้าของนั่นแหละฮะทำให้เกิดสุนัขจรใช่ไหมฮะเพราะสุนัขจรมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากธรรมชาติมันเกิดจากคนทิ้งคนปล่อยนี่แหละ
อืม อื ม
นะครับ
อาถ้าอย่างงั้น ถ้าสมมุติว่าเป็นแมวข้างบ้าน อันนี้แมวข้างบ้าน คือแมวมีเจ้าของ
ครับ
อันดับแรกเลยคือต้องคุยกับข้างบ้านก่อนให้เข้าใจ
ถ้าหาได้ว่าเป็นแมวใครใช่ครับ
อืม คุณหมอคุยกับข้างบ้านรู้เรื่องไหม เข้าใจไหม? <chuckles> แอบถาม
ผม <laughs> คือผมไม่รู้มันเป็นแมวใครอะฮะ
อ๋อ ประเด็นคือมัน มันมัน
ใช่
มันเดินมาจากที่ไหนไม่รู้ อย่างงั้นใช่ไหมคะคุณหมอ
มันมันมา
เออ อันนี้เรื่องยาก
บ้านใช่ใช่แล้ว ผมก็จำแนกถามในไลน์ก็ไม่มีใครยอมรับไลน์มิตินะ
ค่ะ อา
ว่าเอาใครอย่างเงี้ยคือเวลาที่ปัญหาแล้วทุกคนจะอิกนอว่าไม่ไม่ใช่แมวเรา
ค่ะ อืม ๆ อืม
แต่เวลาจะประโยชน์เนี่ยก็จะบอกว่าเอออันนี้แมวฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็เลยไม่นั่นถ้าถ้าเกิดว่าเราทราบว่ามันเป็น
อา อย่างงั้นคุณหมอบอกอย่างนี้คุณหมอเปลี่ยนคำถามใหม่ เขียนไปใน LINE แมวใครน่ารักมากเดี๋ยวจะจัด birthday ให้ Happy Birthday จะเลี้ยงมาเลย ขอเชิญเจ้าของมาร่วมงานเลี้ยง อะไรประมาณอย่างนี้ อาจจะมีเจ้าของตัวจริงโผล่มาก็ได้ค่ะ
ใช่ แล้วผมก็สงสารไงผมจะไปทำร้าย
ค่ะ อื
ก็ไม่ใช่เพราะผมเป็นคนชอบหมาชอบแมวอยู่แล้ว
ม อา ค่ะ
ไปนั่นผมก็แค่ไล่ๆอ่ะเนาะเพราะว่ามันเหม็นนะแต่ว่าจะไปทำร้ายเนี่ยไม่มีอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่อยากให้ใครไปไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวปัญหาเรื่องโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วจะมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะแล้วกัน
อืมๆ อืม ๆ อืม อืม อา เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามไม่ให้อาหารเขา แล้วก็ต้องพยายามจะต้องส่งเสียงไล่นิดหนึ่งว่า อาอย่ามาอยู่นะ
คือ
กลับไปบ้านตัวเองเลย อะไรประมาณอย่างงั้น ใช่ไหมคะ
ครับคือคือไม่ได้ห้ามให้
ถ้าเป็นแมว
อาหารนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าให้
ค่ะ
ต้องให้ถูกที่แล้วก็ให้แล้วก็ต้องเก็บให้สะอาดหรือว่ามาให้ในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราก็ต้องรักเขาอ่ะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่อยากให้แมวตัวนี้มาที่บ้านเลยแต่เรายังให้อาหารเขาอยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมาแหละครับมันก็แก้ไม่ได้ก็ต้องแก้ที่เราด้วย
ค่ะ อืม อืม อืม
บอกว่าเราต้องเลี้ยงแบบรับผิดชอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เสียดายที่ อา เสียดายที่เคสที่ถามคำถามนี้มาไม่ได้บอกรายละเอียดว่า เขาเจอปัญหาอะไรยังไง
แต่
ทำไมแมวข้างบ้านมาอยู่ที่บ้าน แล้วจะต้องการอะไรยังไง แค่ไหน
ลอง ลองลองมาที่ ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ ก็ได้ฮะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปดูแล้วก็ให้คำแนะนำได้
อืม ค่ะ อา ดี แอลดีสี่จุดศูนย์
ช่วยแก้ปัญหาได้
นะคะแอปพลิเคชัน
ดี แอลดี สี่จุดศูนย์ ฮะ
อาค่ะ
ครับผมแอปของกรมปศุสัตว์นะครับที่รับเรื่องร้องเรียนทุกเรื่องเลยนะครับทุกปัญหานะครับสามารถเข้ามาได้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปดูให้นะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เห็นไหม เรื่องเล็ก ๆ อะ ที่บางทีมันไม่ได้เล็กเลยค่ะคุณหมอ
ครับ
บางทีไอ้ความ ความที่เรารักสัตว์ แล้วก็ดูแลสัตว์ของเพื่อนบ้านด้วย <chuckles> มันอาจจะทำให้วันหนึ่งเราอาจจะหาทางออกไม่เจอเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะยังไง ไม่ต้องมาเสี่ยงที่บ้านเรา ไปอยู่ที่บ้าน กลับบ้านไปหน่อย กินแล้วก็กลับไปอยู่บ้านตัวเองหน่อย อะไรประมาณอย่างงั้น
ครับ
อืม ค่ะ
แต่เดี๋ยวเรื่องนี้ดีมากเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการที่
อืมค่ะ
สัตว์อื่นมามาบ้านเราเราจะทำยังไงแก้ไขปัญหายังไงนี่เป็นเรื่องที่ดีลดสังคมจะได้ลดความรุนแรงลงเดี๋ยวไปทะเลาะกันแล้วมันจะ
อืม ใช่ๆค่ะ จริง ค่ะ
ครับผมได้ครับอันนี้เป็นประเด็นที่ดีมาก
อืมยิ่งถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นบ้านที่คนใจดีนะ เขาก็จะเกรงใจ ก็จะยิ่งเกรงใจ ก็จะยิ่งช่วยดูแล แล้วจะกลายมาเป็นภาระอันสม ภายะ ภาระจำยอมไปเลยไหม ในการที่ต้องมาดูแลกันตลอดชีวิต
จริงจริงครับจริงจริงจริง
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวหาทางแก้ไขให้ครับ
อืมค่ะ โอเคค่ะ
นะฮะ
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้ารอคำตอบ
ขอบคุณ
ค่ะ คุณหมอ
ครับคุณปุญญนุชมากที่เลสพวกนี้ขึ้นมามันบางทีในมุมมองของ
เออค่ะ
ของผู้ฟังเนี่ยก็อาจจะมีมุมอะไรบางอย่างก็ก็ถือว่าเป็นที่ดีครับที่มีการ
อืม ใช่ ค่ะ
เรสปอนส์นะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะคุณหมอคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
คุณปุญญนุชครับและผู้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย